สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง กันนะคะ โรงเรียนเซนต์โยเซฟนครสวรรค์ โดยคุณครู kajana ruasrichan ค่ะ
นี้นะคะเราก็จะยังอยู่ในหน่วยที่แปดนะคะ ก่อนที่เราจะไปที่หน่วยที่แปดนะคะ เรามาดูหนังสือแบบฝึกหัดเทอมสองของเราก่อนนะคะ ที่เรานะคะจะใช้เรียนในวันนี้นะคะ เป็นหนังสือเล่มเดิมเลยนะคะ นี่เป็นเล่มสีขาวนะคะ ก็จะมีนี่นะคะ คณิตศาสตร์เล่มสอง แล้วก็ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ให้เด็กสังเกตนะคะว่าตรงนี้ของเราจะเป็นสีขาวนะคะ หลังจากนั้นของเรานะคะจะเป็นบทที่แปดเหมือนเดิมเนาะ ส่วนเนื้อเรื่องนะคะที่เราจะเรียนในวันนี้นั่นก็คือการนำไปใช้นะคะ ให้เด็กๆนะคะหยิบหนังสือนะคะ แล้วก็เปิดไปที่หน้า สิบเอ็ด นะคะ จะเป็นแบบฝึกหัด แปดจุดสี่ นะคะ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้เลย มีขอบสีชมพูอ่อนๆนะคะ ออกแกมส้มนะคะ ให้เด็กๆนะคะ อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำพร้อมกันเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นผลของการวิ่งแข่งเปรี้ยวนะคะ อ่ะ สีเขียวชนะสีแดง สีฟ้าชนะสีเหลือง สีฟ้าชนะสีแดง สีเขียวชนะสีเหลือง สีแดงชนะสีเหลือง และสีเขียวนะคะ ชนะสีฟ้า อ่ะ เขาบอกให้เรานะคะ เติมคำตอบว่าสีเขียวของเรานะคะ ชนะกี่ครั้ง อ่ะ เราก็มาดูด้านหน้าตรงนี้ของเราเลยนะคะ ว่ามีสีเขียวกี่อัน อ่ะ มีสีเขียวหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้งนะคะ เด็กๆก็เขียนไปเลยนะคะว่าสีเขียวของเราชนะสามครั้งนะคะ ก็เติมเลขสามลงไปได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นสีแดงนะคะ เขาถามว่าสีแดงชนะกี่ครั้งเอ่ย อ่ะ เราก็มาดูมีสีแดงไหม ไม่มี มีสีแดงไหม มีนะคะ อยู่ตรงนี้ แสดงว่าสีแดงของเราชนะอยู่หนึ่งครั้งนะคะ เด็กๆก็เขียนเลขหนึ่งลงไปได้เลย ต่อไปนะคะเป็นสีฟ้า อ่ะ เราก็มาดูนะคะ สีฟ้าของเราชนะกี่ครั้งเอ่ย มีครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง มีอีกไหม ไม่มีแล้ว แสดงว่าสีฟ้าของเราชนะอยู่สองครั้งนะคะ และสีสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือสีเหลืองนะคะ สีเหลืองมีชนะไหมเอ่ย ไม่มีนะคะ แสดงว่าสีเหลืองนะคะ ชนะอยู่ศูนย์ครั้งนะคะ เราก็เขียนเลขศูนย์ลงไปได้เลยนะคะ อ่าเรามาดูนะคะว่าสีฟ้าของเราได้อันดับที่เท่าไหร่ กี้สีฟ้าของเรานะคะ ชนะอยู่สองครั้งเนาะ ซึ่งสองครั้ง น้อยกว่าสีเขียวไปกี่ครั้งเอ่ย อ่ะ สีฟ้าของเรานะคะ อ่ะเดี๋ยวมิสขอเขียนติดตรงนี้นะคะ สีเขียวของเรามีอยู่สามครั้ง สีฟ้ามีสองครั้ง และสีแดงของเรามีอยู่หนึ่งครั้ง สีอะไรที่ชนะมากที่สุดนะคะ ก็จะได้เป็นอันดับที่หนึ่ง แต่ว่าสีฟ้าของเรานะคะ มากกว่าสีแดงแล้วก็น้อยกว่าสีเขียว แสดงว่าสีฟ้าของเราจะต้องได้เป็นอันดับที่สองนะคะ เพราะว่าชนะอยู่สองครั้งเนาะ อ่ะ เราก็เขียนไปเลยนะคะว่าสีฟ้าของเราได้อันดับที่สอง เพราะชนะสองครั้ง เด็กๆก็เติมเลขสองลงไปเลยนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นสีเขียวนะคะ สีเขียวของเราชนะมากที่สุดนะคะ ก็จะได้เป็นอันดับที่หนึ่งนะคะ เพราะว่าชนะอยู่สามครั้งนะคะ เด็กๆก็เติมเลขหนึ่งกับเลขสามลงไปได้เลยนะคะต่อไปเป็นสีแดงนะคะ สีแดงของเราได้อันดับที่สาม เพราะว่าชนะอยู่หนึ่งครั้งนะคะ จำนวนครั้งที่ชนะน้อยที่สุดเนาะ ก็เลยได้เป็นที่สุดท้ายนะคะ เด็กๆก็เติมเลขหนึ่งและเลขสามลงไปได้เลยนะคะ พอเด็กๆเสร็จจากหน้านี้แล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆเปิดไปที่แบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่สิบสองนะคะ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้เด็กๆเป็นผลของการแข่งขันนะคะ ก็จะมีเหรียญทอง เหรียญเงิน และเหรียญทองแดงนะคะ อ่า เรามาดูกันเลยนะคะ เขาบอกว่าจัดอันดับที่ของการแข่งขันกีฬาสีประจำปี โดยนับจำนวนเหรียญทองก่อน ถ้าเท่ากันนะคะ ให้พิจารณาจำนวนเหรียญเงิน และเหรียญทองแดงนะคะ เราก็ต้องมาดูกันก่อนเลยนะคะว่าเหรียญทองตรงนี้ของเราอ่าเท่ากับใครบ้าง ถ้าหากอย่างสีแดงอ่าสีแดงของเราตรงนี้มีเหรียญทองอยู่จำนวนสี่เหรียญนะคะ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ซึ่งเท่ากับสีฟ้า สีฟ้าก็มีสี่เหรียญเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมานับที่เหรียญเงินนะคะ พอมาดูที่เหรียญเงิน อ่ะ สีแดงของเรามี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สีฟ้าของเรามี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตอนนี้นะคะ เหรียญเงินก็เท่ากัน เหรียญทองก็เท่ากันนะคะ เราต้องมาพิจารณาที่เหรียญทองแดงนะคะ อ่า เหรียญทองแดงนะคะ สีแดงของเรามี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหกนะคะ ส่วนสีฟ้าของเรามี หนึ่ง สอง สาม และสี่ แสดงว่าสีแดงของเรามากกว่าสีฟ้านะคะ แต่ว่าอย่างในกรณีนี้สี สีแดงของเรานะคะจะมีอันดับที่มากกว่าสีฟ้า แต่ว่าน้อยกว่าสีเหลืองและสีเขียว ซึ่งสีเหลืองนะคะมีจำนวนเหรียญทองที่มากกว่า รองลงมาก็คือสีเขียว แล้วถึงจะเป็นสีแดง เพราะฉะนั้นสีแดงของเรานะคะจะได้อันดับที่สามนะคะ เด็กๆก็เขียนเลขสามลงไปได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นสีเขียวได้อันดับที่เท่าไหร่เอ่ย อ่าเราก็มานับเหรียญทองของสีเขียวนะคะ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า สีเขียวนะคะก็จะมีเหรียญทองอยู่ที่ห้าเหรียญนะคะ ส่วนสีเหลืองมีอยู่หกเหรียญเนาะ แต่ว่าเขาบอกว่ารายการสุดท้ายเป็นการแข่งขันฟุตบอล ซึ่งสีเขียวนะคะได้เหรียญทองเพิ่มอีกหนึ่งเหรียญ จากที่มีห้าแล้วนะคะ เพิ่มอีกหนึ่งก็จะกลายเป็นหก อ่ะ กลายเป็นหกแล้วนะคะ แล้วก็สีแดงนะคะได้เหรียญเงินอีกหนึ่งเหรียญนะคะ นี่ สีแดงก็บวกเหรียญเงินไปอีกหนึ่ง และสีเหลืองนะคะได้สีเหรียญทองแดงมานะคะ เราก็บวกไปอีกหนึ่งเนาะ จากที่เป็นสามนะคะ ก็จะกลายเป็นสี่เหรียญ ส่วนตรงนี้ของเราก็จะกลายเป็นเจ็ดเหรียญนะคะ อ่า ตอนนี้สีเขียวของเรากับสีเหลืองของเรานะคะ มีเหรียญทองที่เท่ากันเลย นั่นก็คือหกเหรียญเท่ากัน เราก็ต้องมาพิจารณาที่เหรียญเงินนะคะ อ่า เหรียญเงินของเรา สีเขียวของเรามี หนึ่ง สอง สาม และสี่นะคะ ก็จะมีอยู่สี่เหรียญ ส่วนสีเหลืองของเรามีอยู่สามเหรียญนะคะ อ่า แสดงว่าสีเขียวของเรานะคะ ได้จำนวนเหรียญนะคะ ที่มากกว่าสีเหลืองเนาะ เพราะฉะนั้นสีเขียวของเรานะคะ จึงได้อันดับที่หนึ่งไปเลยนะคะ เด็กก็ใส่เลขหนึ่งลงไปได้เลยนะคะ ต่อมานะคะก็เป็นสีเหลืองนะคะ เมื่อกี้เราบอกแล้วว่าสีเขียวของเราบวกเหรียญทองไปอีกหนึ่งเหรียญนะคะ ก็จะได้เป็นหกเหรียญนะคะ ซึ่งเท่ากับสีเหลืองเลย แต่ว่าสีเขียวของเรามีเหรียญเงินอยู่สี่เหรียญ สีเหลืองของเรามีสามเหรียญนะคะ ซึ่งน้อยกว่านะคะ ดังนั้นสีเหลืองของเรานะคะ ก็จะอยู่อันดับที่สองนะคะ อ่ะ เด็กๆก็เขียนเลขสองลงไปเลย และสีฟ้าของเรานะคะ มีจำนวนเหรียญทองนะคะที่เท่ากับสีแดงก็จริง แต่ว่าเหรียญเงินนะคะ สีแดงนะคะได้จากการแข่งขันฟุตบอลอีกหนึ่งเหรียญเนาะ ก็จะกลายเป็น เจ็ดเหรียญนะคะ ส่วนสีฟ้ามีแค่หกเหรียญนะคะ จึงทำให้สีฟ้าของเราได้อันดับที่สี่มานะคะ เด็กๆก็เขียนเลขสี่ลงไปได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ มิสก็สอนเด็กๆเรื่องการนำไปใช้จบลงแล้วนะคะ คือการนำไปใช้นะคะ เราก็ต้องมาดูนะคะว่าสิ่งไหนมากกว่าสิ่งไหนนะคะ เพื่อที่เรานะคะจะได้นำมาเปรียบเทียบได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ มิสแนนนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วไว้พบกันในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ